สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สวัสดีครับพบกับ EAFC Mobile กันเช่นเคยนะฮะอ่ะวันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับที่เราจะพาน้องๆนะครับทำกิจกรรมนั่นเองครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะ มีเลเวลให้เรา สามารถที่จะอัพเลเวลขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเลเวลประมาณเลเวล7นะครับเราสามารถที่จะ ทำ skill ได้นะครับเนี่ยในเรื่องของ skill นะครับ ก็เข้าไปแก้ไขทีมนะครับแก้ไขทีมนะครับมันจะมีท่า skill นะครับท่า skill นี้ก็ ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกนะครับเอาแบบเดิมไปก่อนนะครับ ของพี่ก็จะมี fake shot นะครับมีสับขาหลอกเปลี่ยนเลนนะครับตรงนี้รู้สึกว่าจะผิดนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนนิดนึงนะ รู้สึกว่าจะเป็นสับขาหลอกไม่ใช่ละ ยังไม่ซื้อ ชิงด้วยส้นแนวข้าง อันไหนวะตวัดชิงด้วยส้น ตวัดชิงด้วยส้นน่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ อันนี้แหละเนี่ยโอเคครบแล้ว นะครับก็อันนี้ก็สามารถที่จะปรับได้ให้เหมือนเดิมก็ได้นะครับตรงนี้นะครับก็เลเวล7หรือเลเวล8ประมาณนี้ครับ ในส่วนของเลเวล10นะครับเราก็จะสามารถที่จะเข้ามา ช้อปปิ้งในตลาดได้นะครับก็ ในเรื่องของเลเวลเราก็1ก็สามารถที่จะเก็บในภารกิจต่างๆได้นะครับ2ก็คือนี่ครับภารกิจมันก็ อาจจะให้เล่นในส่วนของ Head to Head VSA ก็ว่ากันไปอีกทีนะครับก็จะมีEXP ให้เรานะครับถ้าเราเล่นครบ6เกมเนาะก็จากเลเวล8ก็จะเป็นเลเวล10ได้เหมือนกันนะครับ เนาะตรงนี้ครับทีนี้นะครับมันจะมีแต้มในเรื่องของ OVR สูงสุดที่เราทำไปนะครับในส่วนของID หลักนะครับ OVR 143ครับได้แต้มมา 20,000 นะครับ OVR ID นี้นะครับ142ครับได้ประมาณ 15,000 ครับได้แต้มมาประมาณ 15,000นี่ครับผู้ก่อตั้งตรงนี้ครับเราก็จะใช้แต้มตรงนี้นะครับซึ่งจากการวิเคราะห์ดูนะครับวิเคราะห์ดูนะครับแต้มตรงนี้ ควรจะต้องเปิดตรงนี้แน่ๆนะครับตรงนี้จะใช้อยู่ที่ 2,000 ซึ่งมันการันตีอยู่ที่ 88-94 นะครับก็มีโอกาสที่เราจะได้ของดีนะครับเนี่ยแต้มตัวเนี้ยเขาเรียกว่าแต้มอะไรแต้มผู้ก่อตั้งนะครับ วันนี้เราควรจะต้องเปิด2อันนี่นะครับอันนี้คืออันที่1นะครับที่เราควรจะต้องเปิดนะครับอันที่2ก็ควรจะต้องเปิดตรงนี้นะครับเขาจำกัดอยู่ที่50นะครับดังนั้น2อันนี้ควรจะต้องเปิดนะครับแล้วก็อันที่3นะเราจะเปิดตรงนี้ก็ได้แต่ว่า แนะนำว่าน่าจะเอาเงินดีกว่านะครับหนึ่งข้อดีของการเปิดเอาเงินนะก็คือ1ก็คือเราสามารถที่จะซื้อนักเตะในตลาดได้นะครับถ้าเราไม่พอใจยังไงเราก็สามารถที่จะขายนักเตะ อันนั้นคืนกลับไปได้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่ามีในเรื่องของภาษีไหมอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเงินก็มีความน่าแลกเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ วางแผนดีๆนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวพี่มีได้ประมาณสักจริงๆมันประมาณ 13,500 นะได้ประมาณนี้ครับ ได้ไม่เยอะนะครับ ID หลักได้เยอะกว่านะครับ ไม่รู้มันคำนวณด้วยอะไรนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดแพ็คนี้2แพ็คนะครับ โชว์กันไปเลยครับว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ดูซิ ได้ตัวอะไร จูวับเอ้ยเป็น ID เฮ้ยโมซาร่าว่ะ แน่นอนนะครับผมโอ้แต่ว่าซ้ำว่ะ โอ้ซ้ำกับเคียซ่าครับอาจจะขายนะอาจจะขายดูท่าอาจจะขายนะครับ โอเคไม่เป็นไร ตัวที่1ซ้ำนะครับซ้ำตำแหน่งนะครับคือไม่ได้ไม่มีโมซาร่าหรอกแต่ว่ามีเคียซ่าอยู่แล้วนะครับ มันซ้ำตำแหน่งกันไง อยากได้กองหลังมากกว่านะครับ กองหลังดีๆมาสักตัวหนึ่งนะ ใครก็ได้กองหลังดีๆมาสักตัวหนึ่ง อ้าว เป็นเฮ้ยฝรั่งเศส striker ไอคอนด้วยครับอองรีเหรอเทเซเก้ครับ89ครับผม2 ล้านประมาณสัก4 ล้านนะ ก็ใช้ไปประมาณ 4,000 นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราเปิดไปที่50เลยเนาะเปิดไปที่50เลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรมากฮะ เปิดไป50เลยครับ ก็ 2,500 แต้มนะครับ ก็ขอกองหลังแล้วกันนะครับเพราะว่ากองหลังยังไม่มีนะครับ มา เฮ้ยวอล์กเหมือนกันครับผมอุ้ยวอล์กแบบนี้ โอ้บราซิล CM เฮ้ยกาก้าเหรอ โอ้โรนัลดินโญ่ครับโอ้โหโคตรใช่ว่ะ433 attack แล้วล่ะจำเป็นต้องใช้แผนนี้แล้ว เฮ้ยได้นะ GK ดาบาส เราได้ GK มา2ตำแหน่งเอ้ยโอ้โห GK เยอะไปหรือเปล่า มี CB มามีดันโซ่ครับ มีดันโซ่อ้าวแต่ว่าอันนี้ถือว่าโอเคเลย6 ล้านนะครับขายได้ด้วย มาก็คงจะต้องเอาไปขายเนาะ ขายไหมโอ้ยยังขายไม่ได้ด้วย เดี๋ยวดูสิ442ตอนนี้นักเตะ เดี๋ยวขอดูนักเตะสำรองนิดนึงฮะ CAM เราใช้แผนนี้ไปแล้วสิ ไม่เข้าแผนเลยอะ ต้องกลับไปใช้433 Attack ไหม แต่แผนนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ OVR ตั้ง83กองหน้าอ่ะมีโกโก้อ่ะเปลี่ยนนิดนึงฮะก็เป็นเทเซเก้เนาะ นะเทเซเก้นี่ เทเซเก้4ดาว เท้า45ครับอ่ะสลับเลยแล้วกัน ก็ใช้เทเซเก้ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนตัวนิดนึงนะฮะ อ๋อรู้สึกว่าจะกองหน้า เฮ้ยกดผิด ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งฮะ โอเค เมื่อกี้ได้ของไปแล้วเนาะก็ ร้านค้า ประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมเอาแต้มนะครับ มาซื้อ skill move นะครับ อย่าลืมมาซื้อ skill move นะ รู้สึกว่าจะมี skill move เยอะขึ้นมากว่าเดิมนะครับ อันนี้ท่านเดี๋ยวไปศึกษากันอีกทีนะครับ มีหลายอัน Elastico นี่ไม่แน่ใจอันไหนเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปฝึกกันอีกทีนึงนะครับ หวังว่าคงจะมีอะไรเด็ดๆมากกว่าซีซั่นที่แล้วนะ ในเรื่องของ skill move นะครับ คงจะแบบมีอะไรที่แบบ เยอะแยะมากมายนะครับ เนาะตรงนี้ก็เป็นแต้มที่น่าจะ ต้องแลกนะครับ ในประมาณที่เหลือก็แลกเป็นเงินก็ได้ครับนะ เงินเมื่อกี้พี่มีอยู่ที่ 9,000 ใช่ไหม 9,000 ถ้าแลกก็คงจะประมาณสักเท่าไหร่วะเนี่ย50 แต้ม 10 ตรงนี้ 5ตรงนี้ 46,000 50 ตรงนี้ 50 ใช่ไหมเดี๋ยวนะครับ ได้ไหม50 เลยได้ไหม50 เลยได้เลย ก็500เท่าไหร่5 4 20 2 ล้านป่ะ2 ล้าน แล้วก็ที่เหลือก็ไปแลกที่10นะครับ6อ๋อโอเค6 2 12ก็ประมาณ10ประมาณ10 13 ล้านนะครับ ประมาณนี้รวมกับ2 ล้านก็ประมาณสัก14 ล้านนะครับโอเคก็เป็นตัว ตั้งต้นที่ดีครับมีเงินประมาณสัก14 กว่าล้านนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อของในตลาดได้นะครับนะ เลเวล10นะครับเดี๋ยวเรามา ช้อปปิ้งกันอีกทีนึงนะครับในส่วนของแผนตอนนี้นะครับก็จะเหลือกองหลังนะครับที่ยังไม่ได้มีตัวที่ดีๆนะครับก็คงจะ เก็บเงินซื้อกองหลังอีกทีหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้ครับทุกคนก็อย่าลืมใช้แต้มนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นแต้มที่ น่าจะเหมาะสมที่สุดนะทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยววางแผนกันอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนตัวของพี่พี่มองว่าแต้มน่ะเอาไปแลก ตามที่บอกไปเนาะแลกนักเตะ 2,000 นะครับ2 ครั้งนะครับ50 อีก 50 ครั้งนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เอามาลงที่เงินนะครับหรือไม่ก็ใครที่ชอบลุ้นนักเตะก็มาเปิดตรงนี้ต่ออีกก็ได้นะครับ เราอาจจะได้โรนัลดินโญ่แบบพี่ก็ได้นะครับนะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยๆทำแต่ละ EP แล้วกันนะครับเนาะมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับดังนั้นอาจจะเอามาแบบ EP เดียวมันก็น่าจะแบบน่าจะดูกันไม่จบนะโอเคเอาเป็นว่า EP นี้เราคุยในเรื่องของแต้ม ผู้ก่อตั้งนะครับอะไรคุ้มสุดเนาะในส่วนตัวที่พี่มองว่าตัวไหนคุ้มสุดก็น่าจะเป็นตามที่ทำลงไปนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP นะครับสวัสดีครับ